เดี๋ยวเราไปดูภารกิจนะครับของผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีครับผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้มีการลงพื้นที่นะครับสำรวจโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำปิงณอำเภอคลองขลุงครับ ที่บริเวณที่ว่าการอำเภอคลองขลุงพันตำรวจเอกประทีปเจริญกันผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ สิบแปด ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกำแพงเพชรโดยมีหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับได้เข้าร่วมประชุมโดยภายในที่ประชุมในวันนี้นะครับก็ได้มีการรายงานผลนะครับถึงปฏิบัติงานของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดการรายงานแนวทางปฏิบัตินะครับในการติดตั้งแผ่นป้ายแสดงรายละเอียดก่อสร้างของทางราชการการจัดทำบัตรแสดงตนนะครับของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดและการรายงานผลการใช้งบประมาณของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดครับ
จากนั้นได้ลงพื้นที่ไปยังโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำปิงหมู่ที่ สามสิบห้า ตำบลท่าพุทรา อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร โดยในการลงพื้นที่ครั้งนี้เพื่อตรวจสอบในการดำเนินงานในระดับพื้นที่ พร้อมรับฟังปัญหาอุปสรรคและความคิดเห็นต่างๆ เพื่อติดตามความคืบหน้าของโครงการ พร้อมทั้งพิจารณาแนวทางในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และความพร้อมความเหมาะสมของโครงการที่ขอรับสนับสนุนงบประมาณกลาง และเป็นการสอดคล้องโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดกำแพงเพชรอีกด้วยค่ะ